สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าเต้มงคลกิจสั่นกระดิ่งเรียกสติมีชัย หึ่มแจ้งความเอาผิดปมเอกสารหลุดแนะอยู่ให้รุ่นหลังจดจำสิ่งที่ดี เมื่อเวลา 14:15 น.วันที่ 7 กันยายนที่รัฐสภานายมงคลกิจสุขสินธารานนท์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลแถลงเรียกร้องให้นายมีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญออกมาชี้แจงกรณีที่มีเอกสารชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญให้นับวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในวันที่ 6 เมษายน 2560 ว่า เอกสารเป็นเอกสารจริงหรือปลอมหากเป็นเอกสารจริงตนจะไปแจ้งความต่อกองปราบปรามเพื่อดำเนินคดีกับนายมีชัยฤชุพันธ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 177 เพราะถือว่านายมีชัยพูดความเท็จ เนื่องจากการชี้แจงไม่ตรงกับรายงานของกรท.แต่หากนายมีชัยยืนยันว่าเอกสารที่หลุดออกมานั้นไม่เป็นความจริง ตนก็จะไม่ดำเนินการอะไรแต่หากรู้ว่าจะมีความผิดขอให้รีบทำหนังสือไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อดึงหนังสือนี้กลับมาแล้วเปลี่ยนรายงานใหม่ให้เป็นรายงานตามข้อเท็จจริง นายมงคลกิจกล่าวต่ออีกว่าทั้งนี้ ในประเทศไทยมีนักกฎหมายเก่งๆอยู่ 2-3 คนและคนที่ร่างรัฐธรรมนูญเก่งที่สุดนะก็คือนายมีชัยรับใช้เผด็จการมาทั้งชีวิตจนถึงอายุ 84 ปี ถ้านักกฎหมายที่เป็นเสาหลักของบ้านเมืองนั้นพูดจากลับไปกลับมาจะทำให้คนที่เรียนนิติศาสตร์เรียนกฎหมายจับหลักอะไรไม่ได้เลย หากเป็นนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีไม่มีความผิดเพราะนายวิษณุน่ะไม่ได้เป็นกรท.ส่วนท่านน่ะแก้ต่างให้พลเอกประยุทธ์เริ่มเป็นนายกตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน 2562 ก็ว่ากันไปเพราะท่านน่ะเป็นคนแก้ต่างให้จำเลย จึงไม่สามารถดำเนินคดีอะไรกับนายวิษณุได้เพราะนายวิษณุก็ต้องทำให้พลเอกประยุทธ์รอดจากการดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีไปให้ได้โดยไม่สนใจเหตุผล และอะไรทั้งสิ้นสนใจเฉพาะตัวเองเท่านั้นผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่นายมงคลกิจแถลงข่าวได้มีการสั่นกระดิ่งโดยระบุว่าเคาะเรียกสตินายมีชัยไม่ได้เรียกสตางค์ให้ท่านนะเพราะท่านน่ะเคยดำรงตำแหน่งที่สำคัญในประเทศไทยมาหลายครั้งแล้วอย่าให้ลูกหลานของท่านต้องจดจำในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งไม่ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองซึ่งอายุ 84 ปีแล้วไม่ได้บอกว่าจะอยู่นานคนอายุเท่านี้น่ะนับเดือนอยู่ ฉะนั้นน่ะอยู่ให้ลูกหลานจดจำในสิ่งที่ดี จะอยู่ให้ลูกหลานสาปแช่ง หลังจากตายไปแล้ว บ้านเมืองจะมีหลักหรือไม่มีหลักอยู่ที่กฎหมาย ผู้นำคนใดก็ตามที่นักกฎหมายเป็นกุนซือแล้วให้ข้อคิดเห็นที่ไม่ตรงไปตรงมา พวกกุนซือพวกนี้ เขาให้เอาไปตัดหัวอยู่กับใครก็สร้างแต่ความชิบหายความคืบหน้าล่าสุดครูหยุยสมาชิกวุฒิสภาเห็นด้วยให้ปิดสวิตช์สวเลือกนายกรัฐมนตรี นายวัลลภ ตังคณานุรักษ์สมาชิกวุฒิสภาหรือสวโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวระบุข้อความว่ารัฐธรรมนูญ 2560 กำหนดว่าในระหว่าง 5 ปีแรกนับแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญชุดนี้การให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีให้ดำเนินการตามมาตรา 159 โดยให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาและมีมติ เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดให้เป็นนายกตามมาตรา 159 วรรค 3 ต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา กำลังมีการเสนอในที่ประชุมรัฐสภาให้ยกเลิกมาตรา 272 พูดโดยสรุปคือปิดสวิตช์สวไม่ให้มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีซึ่งนักข่าวสัมภาษณ์ผมว่าจะลงมติเช่นไรผมชัดเจนว่ายินดีลงมติเห็นชอบให้ตัดมาตรานี้เพราะคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีเสียงสสเกินกึ่งหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรดังนั้นใครได้เสียงเกิน250เสียงก็ควรแล้วที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีความคืบหน้าล่าสุดลุ้นวันนัดชี้ชะตาประยุทธ์หลังศาลรัฐธรรมนูญนัด 8 กันยายนหารือพิเศษปมนายก 8 ปี 6 กันยายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่มีรายงานข่าวว่าในวันที่ 8 กันยายนนี้นายวรวิทย์ กังสสิเทียมประธานคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนัดประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญวาระพิเศษเพื่อกำหนดแนวทางพิจารณากรณีประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 2 ประกอบมาตรา 158 วรรค 4 หรือไม่ หลังศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้พิจารณาเมื่อ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมมีมติให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าผลการวินิจฉัยจะออกมา สำหรับการประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 8 กันยายนนี้จะหารือว่าจะมีแนวทางพิจารณาอย่างไรรวมถึงพิจารณาพยานหลักฐานต่างๆว่าสิ้นข้อสงสัยและเพียงพอจะนัดลงมติวินิจฉัยได้หรือไม่หากพบว่ายังไม่สิ้นข้อสงสัยต้องแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อไปแต่หากสิ้นข้อสงสัยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะกำหนดวันนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้กับคู่กรณีฟังโดยเป็นไปตามระเบียบวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญต้องทอดเวลาออกไปอีกอย่างน้อย 15 วันเพื่อนัดลงมติ วินิจฉัยคดีนี้ ทั้งนี้หากตุลาการประกาศหารือกันแล้วและได้ข้อสรุปสิ้นสุดข้อสงสัยแล้วเริ่มนับกรอบเวลาอย่างน้อย 15 วันนั้นจะได้เริ่มนับตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน
ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยเช่งวิษณุเลิกอ่านข้อเลี่ยงกฎหมายลั่นคนไทยนับวาระ ประยุทธ์ 8 ปีกันทั้งนั้น คุณสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยและรองประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ระบุถึงวาระการดำรงตำแหน่ง 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ได้นับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2557 แต่ก็ไม่ได้ระบุชัดเจนควรจะเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่ นายสมคิดกล่าวว่า วาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์คนไทยเขานับ 8 ปีกันทั้งนั้นซึ่งมีการดำรงตำแหน่งต่อเนื่องมานายวิษณุจะมองข้อกฎหมายอย่างไรแต่ตนมองข้อเท็จจริงที่ว่าพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมา 8 ปีจริงๆปฏิเสธอะไรไม่ได้คนไทยน่ะเขารู้เลิกอ่านกฎหมายเลิกอ่านข้อเลี่ยงกฎหมายได้แล้ว เอาข้อเท็จจริงมาตัดสินเลยว่าอะไรคืออะไรท่านน่ะ จะหนีวงเวียนข้อเท็จจริงไม่ได้สังคมเขามองเช่นนั้นแล้วหากท่านอยู่ต่อท่านก็จะเสียหายไม่มีทางจะดีขึ้นมีแต่จะเสียกับเสีย ปฏิบัติตาม 8 ปีเถอะเพราะท่านน่ะดำรงตำแหน่ง 8 ปีจริงๆนายสมคิดกล่าว นายสมคิดกล่าวว่า ตนไม่เห็นด้วยกับที่นายวิษณุระบุแต่เราน่ะก็ไม่รู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรตนก็คิดอย่างปกติธรรมดาเหมือนคนในสังคมไม่ได้คิดเรื่องของรัฐธรรมนูญข้อกฎหมายเพราะเรื่องของกฎหมายก็พูดกันมาเยอะแล้ว เอาข้อเท็จจริงมาพูดเลยว่าท่านอยู่ 8 ปีหรือไม่ เมื่อถามว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เริ่มนับตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคม 2557 จะส่งผลทางการเมืองทั้งสภา และภาคประชาชนอย่างไร นายสมคิดกล่าวว่าประชาชนจะไม่มีความเชื่อมั่นกับสถาบันทางการเมือง องค์กรอิสระ เพราะเขารู้ว่า 8 ปีจริงๆ หากจะดันทุรังอยู่ไปก็แล้วแต่ คุณสมคิดกล่าวด้วยว่าทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไร เราก็ไม่ทราบเพราะยังไม่ชัดเจน เพียงแค่นายวิษณุเครืองามเหมือนนำร่องพูดในแนวคิดแนวความคิดของท่าน ซึ่งก็เป็นแนวความเห็นของนายวิษณุไม่ใช่ประเด็นที่ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องเดินหน้าตาม